บมื้อนี้กะนะครับผม หลังจากนะครับพากันนะครับ FC เฮาถามหาแต่บักพริกพี่น้อง ตอนนี้ผมกะสิมานะครับ เก็บพันธุ์บักพริกตากแดดทิ้งไว้นะครับผม จักเล็กจักน้อยพี่น้องเด้อ นะครับ มันเป็นพันธุ์ลูกใหญ่ลูกดก นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ เพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้เก็บพันธุ์มันไว้นะครับ ส่วนมากก็มีแต่ นี่แหละเก็บอยู่เก็บกิน ผู้นั้นผู้นี้มาก็เก็บเอานะครับ เก็บไปกินนะครับ ไปตำบักฮุ่งบักเสียวไป มื้อนี้ก็เดี๋ยวที่ นี่แหละ เดี๋ยวที่เก็บ ตากแดดไว้จัก น่าจะประมาณได้หลายหน่วยอยู่ดอก หลายลูกอยู่ เพราะว่า อย่างเช่นลูกเดียวจั่งซี้ก็ เอาไปเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ก็ได้หลาย หลายต้นอยู่นะครับ นี่ เห็นบ่ มันลูกใหญ่ดีนะครับพี่น้อง บักพริกอยู่นี่ อันนี้ผมปลูกใส่ในกระถางนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ จำนี้ เก็บพันธุ์ <laughs> พี่น้อง นี่คนถามหานะครับ นั่นแหละเก็บ เพียพี่น้อง นี่ลูกโตเลยนะครับเพีย อันนี้บ่ทันได้สักใหม่อยู่ครับ ผมก็หว่านทิ้งๆไว้อยู่นะครับเด้อ นี่ กำลังแตกอยู่แล้ววะ หว่านใส่กระถางห่างๆไว้นี่นะพี่น้อง นี่ เขียๆพี่น้อง หมู่เฮิมๆนี่ก็เพาะได้แล้วนะครับ ไปตากแดดก่อน หรือว่าผู้ใดสิหว่านแบบดิบๆนี่ก็เกิดดีกันนะครับ หว่านแบบจั่งซี้เลยนะครับ ตำหว่านเลย มันตาสะออนนะครับ เนี่ย ปลูกใส่กระถาง กระถางเดียวก็กินอยู่เบิดปีแห่งชาติเลยครับเด้อ เห็นบ่ ลูกของเขางามดีนะครับ เดี๋ยวก็ทยอยเก็บเอาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ถามกันเรื่อย ผมก็ นี่แหละ เดี๋ยวจะเริ่มเก็บไว้ให้แล้วนะครับ ตากแดดทีละน้อย เอาไว้ถ้าของปลูกนำนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นนาตะปลูกดีอยู่นะครับเด้อ นี่แหละ เพราะว่าเราก็เก็บเอา นี่แหละพื้น ในสวนเฮาน่ะพี่น้อง พันธุ์มันก็ได้ ย้านมันทิ้งแนวมันนะครับ เพีย ลูกใหญ่ ลูกดก ลูกโตนะครับ น้ำหนักได้นะครับ พันธุ์มัน มันเริ่มพวมสุกบ้าง มันก็คนกินไปนำนะครับ มันก็นี่แหละ สุกแน่แล้วก็เอาไปตำแน่นะครับผม พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งต้นต่อไปเลยนะครับ ก็มาอีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้อง ต้นนี้ก็หน่วยใหญ่ แต่ว่าก็มันอยู่ใกล้มือคน มันก็ เพิ่นก็เด็ดไปกินเรื่อยนะครับ มันบ่ค่อยเหลือดอกลูกสุก ส่วนมากเขาเจ้าก็เก็บลูกสุกมันแหละครับ บ่ค่อยเหลือ มันอยู่ทางออกพอดี ตำส้มตำเสียว ก็เก็บไปเก็บตำนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง ทยอยเก็บนี่พี่น้อง ตากแดดไว้ บ่หั้นน่ะดกบักคักนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย เก็บไปกิน เก็บเบิดนะครับ ตัวนี้มีบ่ ตัวนี้ก็มีนะครับ ผสมกันไปเลยนะครับพี่น้อง มันหล่นก็มีนะครับ หล่นลงไปแล้วก็เกิด ก็เห็นมันกำลังเกิดเต็มอยู่ เบี้ยมันนะครับ เมื่อมันหล่นมันก็เกิดเป็นเบี้ยขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ได้ปลูกซ้ำอีก นี่พี่น้อง เดี๋ยวลูกมันนะเนาะ เก็บเอาแนวกันครับ <laughs> เพราะว่าพี่น้องถามหามาหลายนะครับ ก็เอาในนี่แหละ อยู่หน้าสวนเฮานี่แหละ อันใดมันสุกเฮาก็จะไปบ่ม ไปตากแดดไปนั่นแหละครับ มื้อนี้ก็เป็นช่อนะครับ อันนี้บ่ช่อ แต่ผมก็เก็บเอามุมบ่ช่อนะครับ มันต้องแยกกันพี่น้อง หมู่ช่อก็มี บ่ช่อก็มีนะครับ หมู่ช่อกำลังพวมขึ้น ฝนก็ตกได้ตกดีครับ ตกทุกมื้อเอาโลด ทางอื่นเพิ่นก็แล้งก็มีนะครับ แต่ว่าอยู่นี่ตกทุกมื้อเอาโลด จนหญ้าขึ้นบักอึ้งตึงแล้วนะครับ ปลูกส่ำเนี่ยพี่น้อง เก็บกินเบิดปีทั้งชาติเลยครับ บ่อึดบักพริกกินเลย ปลาบ่ทันเจียปลาอยู่พี่น้อง มันได้ยินเสียงคนบ่ได้ครับ มันแล่นมาเลย บ่ทันเจียอยู่ แดดกำลังพวมดีๆนี่แหละ ต้นนี้ว่าสิเพิ่มดิน มันเพิ่มอีกเทื่ออยู่ ว่าสิเอาดินเพิ่มให้มันนะครับ มันดินหน่อยโพด ถ้าฝนบ่ตกดินหน่อยมันเหี่ยวเร็วนะครับ เฮาก็ได้สิได้หดทุกมื้อ เก็บตากแดด ไป ลูกยาวผมครับ มื้อนี้ก็เป็นบักพริกคล้ายๆกันนะพี่น้อง แต่ว่ามันผสมกับช่อนะครับ มาทางพี้อีกนะครับ <coughs> เพีย ทางพี้ก็ได้หลายแล้วเด้พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวไปตากให้พี่น้องเฮานะครับ เห็นบ่นี่ ตากก็สิได้หลายอยู่ดอก เต็มอยู่ มันเป็นนำดินนี่สินะครับ พันธุ์เดียวกัน อันนี้ผมบ่ได้เป็นดินผสมนะครับ เอาดินอยู่นาเลยนะครับ พันธุ์เดียวกันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับพี่น้อง ของบักพริกกะเหรี่ยงนะครับ ก็สิถืกผู้ละน้อยไปซั่นล่ะพี่น้อง เวลาเพิ่นนะครับ พี่น้องโทรมาสั่งนะครับ มันเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง ฝนมันตกว่าสิเตรียมแปลงก็เปลียงบ่ได้ ว่าสิเฮ็ดแปลงซีเมนต์ปูนนะครับ เพื่อปลูกกับพริกกะเหรี่ยงนะครับ โดยเฉพาะ แล้วก็พวกถั่วพุ่มนะครับ โดยเฉพาะ มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ฝนมันตกนะครับ เลยเสียโอกาสในนาทีทองเลยนะครับ เพราะว่าบักพริกนะครับ ถ้าช่วงหน้าฝนจั่งซี้ แล้วร่มรำไรจั่งซี้ แดดบ่จัดมันมักนะครับ แล้วมันใหญ่เร็ว โตเร็วนะครับ งามลูกดกนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนพี่น้อง แล้วก็โรคก็บ่ค่อยเป็นพร้อมนะครับหน้าฝน แต่ว่าหน้าแล้งนะครับโรคก็จักมาแต่ไสนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ มันก็ โรคบ่ค่อยหลายนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝน แล้วก็บ่ต้องรดน้ำยาก นะครับ บักพริกถืกฝนนะครับงามโอลัวโอลัวขึ้นดีนะครับผม เนี่ยคือจั่งโดนนี่แหละผมว่าสิเฮ็ดแปลงเฮ็ดเป็นหนานซีเมนต์นะครับแล้วก็เอาพันธุ์บักพริกเพาะแล้วก็ไปปลูกนี่ไว้จัก นะครับ เป็นหนานหนานละ 20-30 ต้นก็สิได้อยู่นะครับ เพราะว่าการปลูกในหนานมันดีนะครับหนึ่งเราเติมปุ๋ยเติมหยังก็ดี การดูแลเอาหญ้าเอายูก็ดีก็คือจั่งเราปลูกในกระถางเลยนะครับผมถ้าเราปลูกในแปลงซีเมนต์แปลงที่เราเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ผมว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะพอดีมันเป็นร่มรำไรพอดีนะครับซื่อนั่นมันก็สิได้หลายหนานนะครับ แล้วก็สิปลูกบักถั่วพุ่มแหน่บักพริกอันนี้แหน่นะครับ นี่พอได้เอาพันธุ์เอาแนวแล้วก็ พอได้เก็บนะครับ ขายนำหมู่บ้าน ไปนะครับ อันนี้มันปลูกในกระถางมันน้อยอยู่นะครับ พูดถึงว่าการดูแลมันก็ง่ายโพดแหละครับพี่น้องเราปลูกในกระถางเราอยากเติมปุ๋ยขี้งัวขี้ควายหรือเติมดินก็เติมได้เรื่อยๆนะครับผม หลังจากมันสิ้นอายุขัยมันบ่แม่นว่ามันได้น้อยปีเลยครับ เอาจนว่าแบบ <coughs> โอ้ยโดนเติบนะครับ บัดทีนี้เราก็จั่ง แต่ง ยังไงนี่ให้มันเบิ่งก็ แต่งเบิ่งก็ได้นะครับ ครับ ตัดทำสาวมันเนาะพี่น้องนั่นแหละ ตัดแต่งกิ่งเอานะครับ มันฝนมันดีโพดครับพี่น้องปีนี้นะครับพี่น้อง ฝนดีหลีเนี่ยน้ำลาด บางหันเนี่ยบางเร็วๆเนี่ยครับน้ำ ผมเลี้ยงปลาหมอชุมพรฝั่งนั้น มันลวดข้ามมาทางนี้ครับมันลงไปหาปลานิลเบิดเลย ปลานิลแทบสิบ่เห็นแล้ว มันย้านปลาหมอแล้วปลาหมอมันหลาย เดี๋ยวเก็บบักพริกเสร็จก็ สิไปหาอาหารปลาพี่น้องเด้อ เอ้ย ต้นยางนาต้นนี้ใหญ่เร็วไวครับพี่น้องเบิ่ง นี่มาเป็นฮ่มไม้บักพริกพอดีเลย คักว่ะ แป๊บเดียวบ่ถึงปีนะครับเด้อ มันเป็นหยัง ดินมันงามบ่พี่น้อง แล้วก็อยู่ มีต้นละมุดอยู่กลางๆพร้อมนะครับ นี่ดินที่นี่ดีครับ เบิ่งพี่น้อง บักเขียบก็งาม นี่ งามหลาย ช่อคือหยัง ช่อบ่เอา ช่อไว้ก่อน อันใดช่อต้องบ่เอานะครับ มันสิผสมกันพี่น้อง พะยูงไหหลำ เปียกกำลังขึ้น พะยูงไหหลำ นี่เป็นช่อเบิดนะครับนี่ เฮาก็ได้ เดี๋ยวช่อจั่งมาเอานะครับ ช่อต้องแยกตากต่างหากนะครับ มันสิปนกัน เปีย หมู่หนึ่ง อันนี้บ่แม่น 2 ปีแล้วเด้อพี่น้อง ปลูกทิ้งๆไว้นี่ มันเกิดจากหม่องผมหว่าน มันเป็นหม่องผมหว่านนั่น บักพริกกะเหรี่ยงนะครับ เอาแนวนะครับ เพื่อว่ามัน หมู่ต้นที่มันขี้ลายๆนะครับ เด้อนี่ มันก็เลย ผมก็เลยจ่งทิ้งไว้ มันก็เลยเหลือนี่แหละ เฮาบ่เอามันนะครับ ต้นขี้ลายๆ เฮาปล่อยมัน ก็สิเหลือนี่ แต่ว่าบัดพอทีนี้มันบ่ขี้ลายแล้วทีนี้ มันอยู่จั่งส่ำเฮาจั่งซี้แหละ เบิดปียังสัตว์ เห็นบ่พี่น้อง มันก็อยู่จั่งซี้แหละ อันนี้คือเป็นบักพริกที่เฮาหว่านเอาแนวแล้วมันต้นบ่งามบ่หยัง เฮาก็ปล่อยไว้นะครับ มันก็อยู่นี่ประมาณ 2 ปีแล้วบ่ครับพี่น้อง ก็อยู่จั่งซี้แหละครับ แล้งมาก็เกือบตาย พอบ่แล้งก็อยู่จั่งซี้แหละ ขึ้นมาให้เฮาใหม่อีกนะครับ มันอยู่ในฮ่มเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิแค่แน่อยู่ พุ้นน่ะ มันเบียดกันขึ้นมา ต้นไม้เฮาผมปลูกไว้ เบียดกันขึ้นมาแข่งกันนะครับ จักต้นผักกาดเดา ทั้งบักม่วง ยางนา ต้นแดง เบียดกันมาเลยนะครับผม ตัวนี้ พุ้นน่ะ ทั้งข่าเหลือง มีแต่บักเหง้าซ้ำอีหยังนี่ ข่าเหลืองข้างต่างก็เป็นบอนที่เฮาแกงกันนะครับ นี่แหละ ก็เป็นข่า เทิงขึ้นมาก็เป็นไม้ผล บักพร้าว นี่ ไม้กินใบ ขี้เหล็ก กินใบแล้วก็เป็นนี่ครับ ผักติ้ว พืชเศรษฐกิจ ยางนาต้นแดงนะครับ ผสมกันอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง ต้นบักพร้าวนะครับ รู้สึกว่าคือเริ่มคือแล้วบักพร้าวต้นนี้ เพราะว่าฉีดอันนั้นแล้ว ฉีดฆ่าด้วงบักพร้าวแล้วนะครับ เนี่ย เริ่มแทงขึ้นมาใหม่แล้ว มีดอกไม้ ดอกไหล แล้วก็กระท้อน มีกระทงกระท้อนนะครับ นี่เด้ กระท้อน ง่านี่บ่ทันตัดออกอยู่พี่น้อง ว่าสิตัดง่านี่ออกนี่ กระท้อนกำลังขึ้น ว่าสิแต่งให้มันขึ้นนะครับ มันต้องแต่งเหง้ามันขึ้นนะครับ พืชกินใบ ใต้ใบก็เป็นบักพริก บักแพว แล้วก็เป็นยานาง กำลังนั่นครับ โอเคพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมไปตากบักพริกแล้วไปเกลี่ยป่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ